สวัสดีจ้าพี่น้อง โอ้ย อากาศเย็นจ้ะ แม่ทิพย์สิเข้ามาเก็บกะหล่ำ กะหล่ำตัวนี้มันอยู่ในกล่อง อยู่ฝั่งทางต้นราสเบอร์รี่จ้ะพี่น้อง บัดนี้กะอากาศมันเย็นมันหนาวเนาะจ้ะเนาะ เขาก็เริ่มแบบ เริ่มสิเน่าสิหยังไปแล้วจ้ะ แต่ว่าข้างในบ่เป็นหยังดอกจ้ะ เป็นแต่ข้างนอก เป็นแต่ข้างนอกจ้ะพี่น้อง บัดนี้แม่ทิพย์สิเก็บไปให้ไก่แม่จ้ะ เก็บไปให้ไก่แบบให้เขาแทะเขาหยัง เนี่ย ข้างในมันบ่เป็นหยังจ้ะ มันเป็นแต่ข้างนอกนี่แหละ ข้างในเขาปกติอยู่ เน่าแต่ข้างนอกว่าซั่นเถาะจ้ะ เห็นบ่จ้ะ ข้างในก็ยังดีๆ อยู่ ก็สิเก็บไปให้เขากินแหมจ้ะ ให้เขาแบบแทะเล่น เพราะว่าเดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้ออกข้างนอก นี่มันจะเน่าแต่ข้างนอกจ้ะ เพราะว่าข้างนอกแบบว่า มันเป็นน้ำแข็ง เนี่ย จะประมาณนี้จ้ะ ก็สิเก็บไปให้ไก่ เก็บไปให้ไก่แทะเล่น กะหล่ำแม่ทิพย์เหลือส่ำนี่แหละจ้ะ อยู่ฝั่งทางนี้จ้ะ ฝั่งทางนี้ก็บ่ได้กินจักเทื่อดอกจ้ะพี่น้อง ฝั่งทางพุ้นก็ได้กินน้อยหนึ่ง เก็บให้ตั้งแต่หมู่เพิ่น กะของนั่นบ่ค่อยกิน จักปลูกเฮ็ดหยังบ่ปลูกอันนี้ มึงเห็นบ่ต้นนี้จ้ะพี่น้อง มึง ต้นนี้คือกันเลยจ้ะ กะ เนี่ย มึงจ้ะ ข้างในบ่เป็นหยังเด้จ้ะพี่น้อง เห็นบ่ ข้างในยังอันนี้ดีอยู่ เขาจะแค่ข้างนอกเขาอะจ้ะ ที่เขาเปลี่ยน แบบว่ามันหนาวเนาะจ้ะเนาะ มันหนาว มันก็แบบว่ามันเป็นน้ำแข็ง พวกต้นไม้ พวกผัก พวกหยังก็เป็นน้ำแข็ง บัดนี้มันก็เลยเฮ็ดให้เน่าจ้ะพี่น้อง เนี่ย หัวนี่หนักดีดีจ้ะพี่น้อง หนักดีแท้หัวนี่ หัวกะหล่ำหัวนี่จ้ะ มึงเนี่ย ข้างในบ่ มึงเนี่ยจ้ะ หนักดี แต่ว่าแม่ทิพย์ก็สิเอาไปเขากินคือกัน ก็สิไปให้เขาเจาะกินนะจ้ะ เปลี่ยนกัน นี่อีกหัวหนึ่งจ้ะพี่น้อง มีหลายหัวจ้ะอยู่นี่ก็เลย เนี่ย นี่อีกหัวหนึ่ง สิตัดไปให้เขา นี่จ้ะ เห็นบ่ แบบว่ามันซ้ำมันหยังแม่จ้ะ ใบเขามันซ้ำมันหยัง นี่แหละจะเอาสามหัวก่อนมื้อนี้ มื้อนี้เอาสามหัวแล้วก็มื้อต่อไปจั่งสิเอาไปอีกจ้ะ มันเหลืออยู่นี่ เหลืออยู่สามหัวจ้ะ สี่หัว เหลืออยู่สี่หัว กะหล่ำอะจ้ะ นี่ ใบเขาก็ซ้ำ ใบมันซ้ำเลยจ้ะ เพราะว่ามันหนาวจ้ะ มันหนาว อากาศหนาว ใบก็เลยซ้ำจ้ะ เนี่ย ข้างในก็จะจั่งซี้จ้ะพี่น้อง กะหล่ำ บัดนี้ ตกข้างในเด้อจ้ะ ข้างในอีหลีบ่เป็นหยังเด้อจ้ะพี่น้อง บ่เป็นหยังเด้นะ แต่ว่าแม่ทิพย์ก็สิเอาไปให้เขา เพราะว่าไอ้สวนที่แม่ทิพย์เก็บจากสวนฝั่งทางพุ้นยังมีอยู่นะ แม่ทิพย์เลยสิปลูกให้ไก่กินนำว่าซั่นเถาะ <laughs> นี่จ้ะ ไปเขาอันนี้ แทะเล่น นั่นจ้ะ เห็นบ่จ้ะ ก็ประมาณนั้น โอเคอยู่จ้ะ เนี่ย แน่นดีดีเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าแม่ทิพย์ก็สิเอาไปเขาคือเก่า ไปเขากิน ไก่จ้ะ กับเป็นผักกะหล่ำนี่แหละจะเป็นอาหารเสริมเขาจ้ะพี่น้อง กะอาหารเขาก็มีอยู่จ้ะ แต่ว่าเอาตัวนี้เป็นตัวเสริม ตัวกะหล่ำนี่ มักคือกันจ้ะ ไก่มักคือกัน พวกกะหล่ำ พวกต้นไอ้บรอกโคลี พวกนี้จ้ะ ไก่จะมักกินจ้ะพี่น้อง เนี่ย ก็สิเอาไปให้เขา แต่ว่าหังสิเอาไปให้ช่วงเอาอาหารไปให้เขาจ้ะ ก็สิเอาตัวนี้ไปนำนะ เนี่ย นี่จ้ะ ประมาณนั้นแหละจ้ะ เห็นบ่จ้ะ อ๋อ ปลูกผักให้ไก่กินพร้อมเนาะจ้ะเนาะ <laughs> แม่ทิพย์ก็เดิน แม่ทิพย์บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปจ้ะพี่น้อง โอ้ย กระรอกตัวนี้คือโตงามแท้ ไปแล้วพุ้นนะ บ่ค่อยได้เฮ็ด บ่ว่างแม่จ้ะพี่น้อง แม่ทิพย์คาเฮ็ดงานอยู่ แบบว่าเร่งเฮ็ดงานจ้ะ เร่งเฮ็ดบ้าน แล้วก็สิพากันไปทางอื่นนะ ก็เลยสิพากันเร่งเฮ็ดแน่นะ เนี่ยจ้ะ เอาไปสามหัวจ้ะพี่น้อง เอาไปสามหัว ก็สิเอาไปให้เขา แต่ว่ารอบใหม่ค่อยเอาใหม่จ้ะ รอบนี้เอาส่ำนี้ก่อนจ้ะ ให้เขากินไปเรื่อยๆ แม่จ้ะพี่น้อง แค่นี้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย บ่ค่อยได้เฮ็ดอันนี้เลย บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิป บ่ทันว่างไปหาหมู่หาพวกแม่จ้ะพี่น้อง พักนี้แม่ทิพย์ไปยุ่งๆ จ้ะ ยุ่งๆ อยู่ก็เลยแบบว่า กะว่าบ่ว่างก็ไปช่วงคราวแลงจ้ะ แต่ว่าหังแบบบ่ได้ไปเต็มที่แม่จ้ะ นี่แหละจ้ะ ไปแล้วจ้า บ๊าย